อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
เห็นไหมได้เยอะเลย เดี๋ยวจะเผาไว้ให้หมดเลย แล้วก็เอาไปแบ่งญาติกินครับเดี๋ยวเผา นี่ฝักกำลังงามเลยนะครับนี่ครับ เราจะเผาแบบนี้นะครับ เผาให้มันดำแบบนี้ครับ เวลาเราเอาไปล้างแค่เราจุ่มน้ำไปเราก็จะล้างออกง่ายครับ นี่นะครับ ฝักนี้คือฝักที่เผาโอเคแล้วนะครับท่านผู้ชม ฝักนี้โอเคแล้วนะครับ ฝักนี้โอเคแล้ว ฝักนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เอาชุดใหม่ขึ้นคันนี้ครับ เผาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเอาไปล้างครับ เปิดน้ำใส่กะละมังให้เต็ม นี้เราก็จะเอา นี่ครับ ลงแช่เลยนะครับ แช่ให้น้ำมันซึมเข้ากับนะครับ เปลือกที่เป็นสีดำเนี่ย เวลามันซึมเข้าไปแล้ว เวลาเราล้างเราก็จะลูดออกง่าย ผมจะลูดให้ดู นี่เห็นไหมครับ จะลูดออก นี่ ออกง่ายๆเนี่ยครับแล้วนะครับ อันนี้เป็นน้ำสุดท้ายเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านผู้ชม หมากลิ้นฟ้าหรือว่าหมากเพกาครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้พ่อพงษ์จะพามาดู หมากเพกาหรือว่าหมากลิ้นฟ้านะครับ ที่พ่อพงษ์ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ จำไม่ได้แล้วนะครับ ว่าปลูกไว้กี่ปีท่านผู้ชมนี่ครับ อันนี้ตอนที่ผมซื้อมานี่ พ่อค้าบอกว่า เป็นเพกาเตี้ยนะครับ ท่านผู้ชม ปลูกไว้หลายปีแล้วครับ ตอนนี้ไม่เตี้ยแล้วนะครับโน่นสูงมากครับ ก็ตั้งแต่ที่ผมปลูกไว้ผมก็ตัดยอดหลายรอบแล้วครับเนี่ย นะครับ ที่มันแตก นะครับ ตรงนี้คือผมตัดยอดออกเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ต้นมันก็โตขึ้นทุกวันทุกปี ก็เลยไม่ได้ตัดนะครับ ตอนนี้เป็นเพกาที่ต้นใหญ่แล้วก็สูง นะครับ ปีนี้ดกมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ ผมจะเรียกว่า หมากลิ้นฟ้านะครับหมากลิ้นฟ้า ที่ผมเรียกนะครับ หมากลิ้นฟ้า แต่ว่าชื่อเป็นทางการก็เพกานะครับ ผมชอบนะครับ ชอบทานมาก สมัยเป็นเด็กเนี่ยก็คือจะไปเอามาจากที่ป่านะครับ คุณพ่อจะชอบเอามาเผาแล้วก็เอามา พล่าใส่กับเนื้อนะครับ ก้อยเนื้อ เวลาก้อยเนื้ออย่างเงี้ยก็เอามากินกับก้อยเนื้ออร่อยมากครับ วันนี้นี่ก็ผมก็คิดว่าผมจะลาบเหนียวกินนะครับ ลาบเนื้อนะครับ ลาบเหนียว ผมก็เลยว่าจะเอาเพกามาเผานะครับ คราวนี้ว่าที่บ้านเราเนี่ยก็คือไม่ได้ก่อไฟเลยนะครับ ก็จะใช้แต่เตาไฟฟ้า ก็มีปัญหาว่าถ้าอยากกินเนี่ยก็ต้องก่อไฟครับ คราวนี้ถ้าเราก่อไฟเราก็จะต้องก่อ แล้วก็ต้องเผาไว้ทีละเยอะๆเลยนะครับนี่ท่านผู้ชมผมก็จะเอาลงให้หมดเลยนี่ครับท่านผู้ชมที่เห็นเป็นฝักอยู่เนี่ยนะครับบางฝักก็เริ่มแก่แล้วนะครับท่านผู้ชม ถ้าแก่แล้วก็จะกินไม่อร่อยครับผมก็จะเอามาทั้งหมดเลยแล้วก็จะเผาแล้วก็จะฟิตไว้เอาไว้กินเวลาเราอยากจะกินนะครับ ก็เผาแล้วเนี่ยเราสามารถกินกับลาบกินกับป่นอย่างนี้ก็ได้กินกับน้ำพริกอย่างนี้ก็ได้นะครับตำๆนะครับเนี่ยท่านผู้ชมนี่อันนี้มันก็จะออกใหม่มาเรื่อยนะครับ ดอกนะครับ ปีนี้เป็นดกนะครับนะฮะนี่ครับอยู่ต่ำมากครับนี่เอื้อมถึงนะครับ อันนี้ส่วนอันสูงก็มีเราจะใช้ไม้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยดูปีที่แล้วนะครับ อันนี้ปีที่แล้วกินไม่ทันเห็นไหมครับนี่เป็นฝักปีที่แล้วครับ กินไม่ทันมันก็จะแตกออกแล้วก็ร่วงนะครับร่วงแล้วมันก็จะปลิวไปตามบริเวณนี้ มันก็จะเกิดนะครับท่านผู้ชมก็จะเกิดใหม่นะครับโน่นเยอะมากทางโน้นอยู่ตรงสูงๆเนี้ยก็จะเอาไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมนะถ้าเอาไม่ถึงก็จะปล่อยให้มันแก่ไปเลยครับ ส่วนอันไหนที่เอาถึงเราก็จะเอาแต่ว่าผมกะว่าปีนี้นี่ถ้าเกิดผมเอากินแล้วนะครับ ผมก็จะตัดเพื่อว่าจะให้มันแตกใหม่นะครับ จะได้เอากินได้ง่าย ๆนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเรามาเด็ดกันเลย แล้วผมก็จะเอาไปเผานะครับนะครับท่านผู้ชมยังอ่อนอยู่นะครับนี่ครับนี่ครับ มันยังอ่อนอยู่เลยนี่ครับ วันนี้จะเผาเย็นนี้จะก่อไฟนะครับไม้ ผมก็เตรียมมาแล้วนะครับ เรียกว่าไม้เส้าครับ เอาไม้เส้าสอยเอานะครับ ส่วนตรงนี้นี่ผมจะขึ้นไปได้นะครับเนี่ยขึ้นกอมันเบอรี่นะครับขึ้นต้นมันเบอรี่นะครับขึ้นไปเด็ดเอาได้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ นี่ หมากลิ้นฟ้า เยอะมาก ขึ้นมาด้านบนแล้วนะเดี๋ยวผมจะหักเอาเลย อันนี้โอ้ร่วงไปแล้วนะครับ โอ้อันนี้ นะครับเกือบแก่แล้วนะครับท่านผู้ชม บริเวณที่ต่ำๆนี่ ผมเก็บเอาจนหมดแล้วนะครับเหลือส่วนที่อยู่ด้านบนสูงๆนู่นนะครับ เอาไม่ได้ก็คงปล่อยไว้ นี่นะครับท่านผู้ชม เก็บก่อน ฝักกำลังกินเลยนะครับเนี่ยกำลังเผาดีเลยขนาดนี้ยังไม่แก่นะครับท่านผู้ชมมีฝักนี้น่าจะแก่แล้วเนี่ยครับโอ้ยัง เนี่ยฝักนี้เริ่มแก่แล้วครับหยิกไม่ค่อยเข้าแล้ว มีอยู่ฝักเดียว ที่แก่ เนี่ยฝักนี้ครับ นอกนั้นก็กำลังกิน นี่ท่านผู้ชม เห็นไหมได้เยอะเลย เดี๋ยวจะเผาไว้ให้หมดเลยแล้วก็เอาไปแบ่งญาติกินครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปเผากันนะครับวันนี้จะก่อไฟแล้วก็เผาครับ ผมจัดการก่อไฟเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหม ฟืนก็ใช้ฟืนหลังบ้านเรานี่แหละนะครับหลังบ้านเรามี ป่ายางนาอยู่นะครับก็เอาไม้ยางนานะครับไม้ยางนานี่มันก็จะมีน้ำมันอยู่แล้วมันก็จะติดไฟง่ายครับ อันนี้ผมก็จะเผานะครับท่านผู้ชม เราก็จะเอาวางเผาเลยแบบนี้แหละ วางเผาไฟแบบ กำลังลุกนี่แหละครับ เขาถึงจะเรียกว่าการเผานะครับ อันนี้ฝักแก่แยกออกครับ ฝักไหนหยิกได้อยู่ก็คือยังออดอยู่นะครับ ก็เผา นี่ฝักกำลังงามเลยนะครับอย่างเงี้ย นี่ครับเราจะเผาแบบนี้นะครับเผาให้มันดำแบบนี้ครับเวลาเราเอาไปล้างแค่เราจุ่มน้ำไปเราก็จะล้างออกง่ายครับ ให้มันดำแบบนี้ครับ จะได้ล้างออกง่าย ทั้งฝักเลยนะครับ ถ้าแบบที่มีเขียวๆอยู่แบบนั้นก็ยังไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเวลาเราล้างแล้ว คราบเขียวๆน่ะมันก็ยังติดอยู่ครับ คราบเปลือกมันนะครับ ถ้าแบบเนี้ย เราไปจุ่มน้ำออกหมดเลยนะครับ ล้างง่ายมากครับ อันนี้คือการเผาหมากลิ้นฟ้านะครับ หรือว่าหมากเพกาครับ นี่นะครับ ฝักนี้คือฝักที่เผาโอเคแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ คือโอเคแล้วฝักนี้ เราก็จะเอาไว้ไปล้างนะครับ โยนลงน้ำแล้วก็ล้างแล้วก็ลูดออกเลย ฝักนี้ยังไม่โอเคนะครับนี่ ต้องเผาต่ออีกหน่อย นะครับ เกือบได้แล้วนะครับสองฝักนี้ กำลังงามนะครับสองฝักนี้ กำลังงามเลย อ่อนกำลังดีครับ ได้กินเยอะครับกินหมดเลยฝักแบบนี้ แต่ฝักนี้ก็อาจจะแก่ไปนิดนึงนะครับเพราะว่า มันเริ่มจะแข็งๆแล้วแต่ก็ทานได้อยู่นะครับฝักนี้ ฝักนี้อ่อน เอาสองฝักนี้ให้โอเคนะครับ นี่เห็นไหมมันยังไม่เป็นสีดำนี่ครับตรงเนี้ยครับ ให้มันเป็นสีดำก่อนแล้วมันก็จะล้างง่าย ฝักนี้โอเคแล้วนะครับ ฝักนี้โอเคแล้ว ฝักนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เอาชุดใหม่ขึ้นคันนี้ครับ นี่ครับ ตะกร้าเต็มเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเผาให้หมดเลยนะครับนี่ฝักกำลังงามนะครับไม่แก่นะครับอันนี้ ฝักอ่อน ครับฝักอ่อนกำลังกินเลยครับนี่ เดี๋ยวจะเผาให้หมดนะครับ เผาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเอาไปล้างนะครับคันนี้ ล้างง่ายๆครับ นะครับเปิดน้ำใส่กะละมังให้เต็ม นี้เราก็จะเอา นี่ครับลงแช่เลยนะครับ แช่ไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวมันก็จะ ล้างออกง่ายนะครับท่านผู้ชมแช่แบบนี้เลย น้ำสุดท้ายเราก็เอา น้ำดื่มล้างครับอันนี้เราแช่เลยครับ แช่ใส่ในกระมังเนี่ยนี่ครับ แช่ให้น้ำมันซึมเข้ากับนะครับเปลือกที่เป็นสีดำเนี่ยเวลามันซึมเข้าไปแล้วเวลาเราล้างเราก็จะลูดออกง่ายมากครับท่านผู้ชม แล้วมันก็จะสะอาดนะครับ เราแช่ไว้ก่อนนะ นี้เราก็จะมาลูดออกอย่างเงี้ยครับ ลูดออกง่ายมากครับท่านผู้ชม นี่ครับ ลูดออกง่ายมาก เอาแช่น้ำไว้สักหน่อยกันนะครับ เนี่ย ลูดออกหมดอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็จะมาล้างนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เวลาเราแช่ไว้แล้วเนี่ย มันก็จะลูดออกง่ายๆ อย่างเงี้ย เห็นไหม เนี่ย มันก็จะลูดออกง่ายๆ ครับ ตรงด้านข้างนี่เราก็อย่างเงี้ยครับ ออก จะสะอาดดีมาก ออกหมดเลยนะครับท่านผู้ชม เราก็ล้างน้ำแรกก่อนแบบนี้ แล้วก็ต่อไปก็ล้างน้ำสองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็น้ำสามสุดท้ายนี่เราก็เอาน้ำดื่มเราล้าง มันจะได้สะอาดสะอาดนะครับ นี่ครับ อย่างเงี้ย แล้วรอรอบอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่รอบแรกนะครับ ก็ลูดออกอย่างเงี้ยครับ ด้านข้างนี่ก็อย่างเงี้ยครับ เอามือจับออก จับออกนะครับ ออกง่ายครับ นะ นี่ผมจะลูดให้ดู นี่เห็นไหมครับ จะลูดออก นี่ ออกง่ายๆ อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะทำการล้างนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ พ่อพงษ์ก็ทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นน้ำสุดท้าย เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ น่าทานมากครับ ทีนี้พ่อพงษ์ก็จะเอาไปทำกินนะครับ โดยทั่วๆ ไปแล้วเมนูของพ่อพงษ์ก็มีแค่เอาไปกินกับน้ำพริก หรือว่าเอาไปกินกับป่น แล้วก็ที่หลักๆ เลยก็คือกินกับลาบกับก้อยครับ กินกับลาบกับก้อย แล้วก็พล่าเนื้อแค่นั้นนะครับ ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าท่านอื่นๆ เอาไปทำเมนูอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าใครมีเมนูเด็ดๆ อะไรก็แนะนำพ่อพงษ์ได้นะครับ นี่ครับ ล้างแล้วนะครับ อันนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม หมากลิ้นฟ้าหรือว่าหมากเพกาครับ พ่อพงษ์ก็จัดการเผาแล้วก็ล้างเรียบร้อย พร้อมรับประทานครับ ขอบคุณมากๆ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ